เอารองเท้าเขาขึ้นรถยัง
อุ้ยเจ็บ อย่ากัดสิ อย่ากัด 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 อย่ากัดดิ โอ้ย ไม่อยู่นิ่งเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเนี่ย อุ้ย เจ็บ โอ้ย แล้วมันจะไปขึ้นรถเก๋งกับเขา มันจะรีบไปดูสิเนี่ย มันจะรีบไป
เอาพ่อไปไหนแล้ววะ
<laughs>
ไปบ้านโน้นอีกแกนั่งกินอีกแก
หยุด
น้ำแข็งเลยก็แม่
ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่งมือกระติก
ไม่เอา ที่มันปล่อยไว้